ดาราดังน้ำตาคลอ โดนขโมยกระเป๋าเดินทางบนรถไฟมิลาน ตำรวจอิตาลีลั่นไม่มีโอกาสได้คืน คลิป วันที่ 6 มกราคม 2568 ทำเอาทริปเที่ยวยุโรปไม่สนุกซะแล้ว สำหรับนักแสดงสาวชื่อดังพิมพิมประภาตั้งประภาพร ที่ล่าสุดได้ควงแขนแฟนหนุ่มนอกวงการ ไปเที่ยวเติมความหวานต้อนรับปีใหม่ที่ประเทศอิตาลี แต่เธอกลับเจอเรื่องราวสุดเซ็ง เมื่อแฟนหนุ่มของเธอนั้นโดนขโมยกระเป๋าบนรถไฟ ซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม โดยระบุข้อความว่า โดนขโมยกระเป๋าทั้งใบบนรถไฟที่อิตาลี ใครเดินทางโดยรถไฟระวังให้มากๆนะ พื้นที่ที่มีให้วางกระเป๋าอย่าวางเด็ดขาด กอดไว้หรือเฝ้าไว้เลย ต่อมาเธอได้อัปเดตข้อมูลต่อจากข้อความดังกล่าว พร้อมกับเตือนเรื่องราวของเธอไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ว่า อัปเดตกระเป๋าที่โดนขโมย มีพาสปอร์ตของพี่ไอซ์และของสำคัญค่อนข้างเยอะแจ้งตำรวจแล้วได้ใบ report มาไว้ไปทำเอกสารพาสปอร์ตฉุกเฉิน ตำรวจบอกว่าโอกาสได้คืนน่าจะไม่มี และต้องลุ้นอีกทีว่าเขาจะดำเนินการไหม จากที่ฟังน่าจะไม่ ก็ทำใจไว้แล้วมิลานไม่มีสถานทูตไทย ต้องเดินทาง 4 ชั่วโมงไปโรมสถานทูตปิดเปิดอีกทีวันที่ 7 ซึ่งคือวันบินกลับคาดว่าน่าจะต้องเลื่อนตั๋วเครื่องบิน plan หลาย plan ล่มแต่ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ก็ยังดีที่เราไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอะไร ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงทักเข้ามานะคะ ใครมีข้อมูลหรืออะไรแนะนำรบกวนด้วยนะ พิมประภาตั้งประภาพร เกิดวันที่ 10 ตุลาคม พศ 2535 ชื่อเล่นพิมเป็นนักร้องนักแสดงนางแบบชาวไทย เริ่มเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักร้องเกิดลกรูปสัญชาติไทย ชิลลี่ไวท์ช็อกและสวีทดีรวมทั้งเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากบทบาท ฟ้าใส โบตันจากละครเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจ 2559 พิมประภาตั้งประภาพร มีชื่อเล่นแต่แรกเกิดว่าโบนัส เป็นบุตรสาวคนที่หนึ่งจากพี่น้องทั้งหมด 3 คนของนายวิจิตรและนางสสิกา ตั้งประภาพร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟ จากนั้นสามารถสอบเทียบเข้าศึกษา ต่อในระดับอุดมศึกษา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์ หลักสูตรนานาชาติ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 4 กรกฎาคม พศ 2557 พิมประภา มีความสามารถพิเศษด้านการรำไทยเดินแบบและร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กโดยได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดหลายรายการอาทิการประกวดหนูน้อยนพมาศหนูน้อยล้านนาหนูน้อยสงกรานต์กรุงเทพมหานครและ MARAYART Kids 2 เป็นต้น พศ 2543 เริ่มเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเมื่ออายุ 7 ปีจากการแสดงละครเรื่องลูกไม้ไกลต้น และมีผลงานละครอีกหลายเรื่องอาทิหนึ่งในซวง แรงเงา สายโลหิต ขมิ้นกับปูนเป็นต้น หลังจากนั้นในพศ 2547 พิมพ์ก็ได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมหญิงของมิวกี้อวอร์ดครั้งที่ 2 จากละครเรื่องสายโลหิต